ทรงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทยไมีเป็นทาสใครและมีน้ำใจล้นปริมทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม ได้ื่อได้ชื่อว่าไทยร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงหา้าข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้นรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อหรือนาม แต่น้ำใจขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยเรารานคนไทยใจซื่อเขาซื้อแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนาเ้อดองเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มสเสมอ จไม่ออกเลื